สวัสดีครับมาดูดวงรายวันกันครับกับคุณหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองมกราคมนะครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับตรงกับวันอังคารแรมหกค่ำเดือนหนึ่งปีเถาะนะครับจศหนึ่งสามแปดห้านะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกของการทำงานของปีสองห้าหกเจ็ดนะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จประสบโชคดีในการทำงานตลอดทั้งปีนะครับ และก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมก็มีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันและเลขนำโชค รายวันของคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ก็สามารถ รับฟังไปประกอบ ในการวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับอะไรที่ต้องระวังอะไรที่ต้องตั้งรับก็สามารถฟังคลิปในแต่ละวันได้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถตามมาที่แอปที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถจองดูดวงได้ในแอปดวงสามหกศูนย์นะครับก็จะเห็นคู่หนุ่มอยู่บนแอปดวงสามหกศูนย์ด้วยนะครับ แล้ววันที่หกมกเอ่อวันที่หกมกราคมนะครับปีหกเจ็ดนี้ก็จะมีการเปิดหลักสูตรวิชาพยากรณ์นะครับเรื่องเจ็ดตัวเก้าฐานประยุกต์นะครับทั้งภาคพื้นฐานและภาคพยากรณ์นะครับแล้วก็หลักสูตรไพ่ยิปซีนะครับถ้าสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่ไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้นะครับหรือช่องทางอื่นที่ปรากฏบน YouTube นี้ได้ด้วยนะครับ โอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันต่อนะครับสำหรับการดูดวงรายวันในวันนี้นะครับก็จะเริ่มที่ชาวอาทิตย์เช่นเคยนะครับ ว่าชาวอาทิตย์ในวันนี้ครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ สำหรับการชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับเริ่มที่ที่โชคลาภก่อนนะครับโชคปรากฏว่าโชคลาภของชาวอาทิตย์วันนี้นะครับ ได้ไพ่สี่เหรียญนะครับก็ถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาก็ได้นะครับ ไม่มากครับระดับกลางๆนะครับสำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานการงานของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่ราชินีไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็มีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในเรื่องการงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ห้าเหรียญแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพภายในของคนในครอบครัวอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันนะครับก็พยายามตั้งสติเอาน้ำเย็นก็รูดนะครับจะได้คุยกันได้ลงตัวนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ก็ถ้อยทีได้สายกันครับเรื่องก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่แปดถ้วยขึ้นมานะครับถ้าแปดถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันที่ชาวโสดวันอาทิตย์อาจจะเป็นวันที่อาจจะต้องห่างไกลกันสักวันนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ยังคงอยู่นะครับจะเป็นวันที่ต้องเหงากันสักวันหนึ่งนะครับ อาจจะมีท่านใดท่านหนึ่งต้องไปทำธุระที่อื่นต่างๆหรือว่ายังไม่ได้กลับต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ก็พยายามเอ่อ เขาเรียกว่าใช้เครื่องมือสื่อสารเป็นประโยชน์ในการติดต่อกันแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ในแง่ของสุขภาพสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ได้ไพ่สามไม้ก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับยังไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับในแง่สุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลข แปดสิบสี่นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็น หมายเลขสิบหกนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ แล้วก็สิบหกนะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้รับทราบด้วยกัน ต่อมาเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยแล้วกันนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรต้องห่วงไหมมีอะไรต้องตั้งรับนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้เราก็เริ่มที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะครับถ้าห้าเหรียญขึ้นมาแต่ว่าโชคลาภเข้ายังไม่เข้านะครับรอไปก่อนนะครับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาเรื่องการงานการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สองไม้นะครับถ้าสองไม้ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานก็ผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในเรื่องการงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่หกถ้วยก็ถือว่าวันนี้ ความสัมพันธ์ความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับ คนที่มีครอบครัวแล้ววันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สองเหรียญนะครับถ้าสองเหรียญนี้ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันจันทร์ก็อาจจะต้องมีการปรับ แก้ไขความสัมพันธ์กันในแง่ของ ความเข้าใจกันนิดหนึ่งอาจจะมีเรื่องขัดแย้งในแง่ของความคิดความเห็นเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายาม ปรับ เอาใจเย็นกันในแง่การคุยกันในแง่การเจรจากันนะครับจะได้ผ่านพ้นไปได้ในแง่ของวันนี้นะครับต่อมาในแง่ของสุขภาพสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ Temperance นะครับถ้า Temperance ขึ้นมาก็ถือว่าสุขภาพอยู่ในระดับกลางๆก็ยังพอโอเคอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็สู่ในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลขศูนย์สี่นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลขหกสิบเจ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ จะเป็นหมายเลขสองห้านะครับ ศูนย์สี่นะครับหกเจ็ดแล้วก็สองห้านะครับเป็นเลขนำโชคสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้รับทราบด้วยกัน ต่อมาเรามาสู่ชาวอังคารกันต่อเลยนะครับว่า ชาวอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับ เราเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ห้าเหรียญเช่นกันครับอ๋อไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ก็ยังไม่มีโชคเข้ามานะครับชาวอังคารรอไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานการงานชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่คิงดาบก็ถือว่าวันนี้การงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แผนที่วางไว้ค่อนข้างได้สำเร็จได้ตามเป้านะครับเริ่มกระทั่งการค้าการขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับชาวอังคารในแง่การงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวอังคารในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่เด็กถือไม้ครับถือว่าวันนี้ความพันธภาพในครอบครัวยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ ควีนถ้วยก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันอังคารนะครับ ต่อมาในแง่ของสุขภาพสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ได้ไพ่หรือ Hierophant หรือไพ่พระครับก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะครับพระคุ้มครองนะครับวันนี้สำหรับชาวอังคารนะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลขเจ็ดสิบสองนะครับ ต่อจากนั้นจะเป็น หมายเลข ศูนย์สองนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลขห้าสิบหกนะครับ เจ็ดสอง ศูนย์สองและห้าหกนะครับเป็นหมายเลขนำโชคสำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์รับทราบด้วยกัน ต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่า ชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องห่วงหาไหมนะครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมนะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ Temperance นะครับ Temperance ก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางๆไม่มากครับเข้ามาได้นะครับ ต่อมาเรามาสู่การงานการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สี่ไม้ขึ้นมาแต่ว่าการงานในวันนี้ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับเป็นไปตามเป้าหมายค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับวันนี้ ต่อจากนั้นในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันพุธในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Fool นะครับแล้วขึ้น The Fool ก็คือสัมพันธภาพในครอบครัวยังคงไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับขึ้นไพ่ The Chariot ก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อมาในแง่ของสุขภาพสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่เก้าเหรียญก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้หมายเลขแรกคือหมายเลขสามสิบสี่นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขแปดสิบสองครับ สามสิบสี่นะครับสี่สิบเจ็ดแล้วก็แปดสิบสองเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพุธนะครับลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังกัน ต่อมาเราก็มาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันพฤหัสในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งครับมามีที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนเลยครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางบวกเข้าไปได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่โชคลาภนะครับ ต่อมาในแง่ของการงานการงานชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่จัสสีก็ถือว่าการงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ค้าขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับระดับกลางๆนะครับต่อมาในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่แห่งแมนแสดงว่าวันนี้ คนที่มีครอบครัวแล้วชาววันพฤหัสอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพยายามปรับความเข้าใจกันเอาสติเข้าสู้นะครับปรับความเข้าใจกันความความสัมพันธ์กันนิดนึงจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อมาในแง่ของชาวโสดชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้อาจจะมีปัญหาในแง่ของการเจรจาการคุยกันสำหรับชาวโสดวันพฤหัสก็ได้นะครับอาจจะเรื่องจากการที่เราพูดอะไรต่างที่ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นวันที่ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบเอาความเป็นใจเข้าเข้าสู้นะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาในแง่ของสุขภาพสุขภาพของชาวพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Devil ถ้า Devil ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันพฤหัสก็ต้องระวังในแง่ของสุขภาพไปบ้างนะครับ ถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายให้รีบทานยาพบแพทย์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งการเดินทางต่างๆก็ให้ระวังอุบัติเหตุต่างๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาว วันพฤหัสในวันนี้ครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกก็คือหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลขเจ็ดสิบนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข ศูนย์ห้านะครับ สองเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สาวชาววันพฤหัสนะครับลองปรับใช้กันดูนะครับถ้าเป็นไงก็มาแชร์สู่กันฟังแล้วกัน ต่อมาเราผ่านไปแล้วทั้งหมดห้าวันนะครับต่อมาเรามาสู่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงไม้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลาง เข้ามาก็ได้นะครับระดับกลางบวกนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานการงานชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ราชินีถ้วยถือว่าวันนี้การงานผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างจะได้เลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในการงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพเอ้ยมันจะเป็นเรื่องของความรักก่อนครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ขึ้นไพ่แปดถ้วยนะครับแปดถ้วยวันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่เหงาใจหน่อยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมี เอ่อท่านใดท่านหนึ่งต้องเดินทางไปทำธุระที่อื่นก็อาจจะต้องห่างไกลกันครับแต่ว่าความรักยังคงอยู่นะครับอาจจะเป็นวันที่ต้องห่างไกลกันสักวันหนึ่งนะครับ ต่อมาในแง่ของชาวโสดชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Death นะครับถ้า The Death ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ระวังในแง่ของความสัมพันธ์กันนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรครั้งใหญ่ไม่เห็นความไม่ลงรอยกันครั้งครั้งใหญ่ขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาน้ำเย็นเข้ารูดนะครับไม่ไหวก็อาจต้องหลบไปสักวันหนึ่งก่อนนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Sun ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่ หายห่วงในแง่สุขภาพได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขสามสิบเก้านะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข หกสิบแปดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขแปดสิบแปดนะครับ สามสิบเก้า หกสิบแปด แล้วก็แปดสิบแปดเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์รับทราบด้วยกันนะครับต่อมาเรามาสู่ชาว วันเสาร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องห่วงไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ เราเริ่มที่โชคลาภก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ คิงไม้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางบวกขึ้นมาได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานการงานชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สีไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานมั่นคงนะครับ ประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับค้าขายถือว่ามีลูกค้าหนุนค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สามถ้วยสามถ้วยขึ้นมาแสดงว่าความสัมพันธ์ความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้ชาวโสด วันเสาร์อาจจะมี เรื่องที่ต้องปรับปรุงในแง่ของความสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับเพราะอาจจะเป็นประเภทที่ว่า เรารักเขาเขาไม่รักเราเขาไม่รักเราเรารักเขาต่างๆพวกนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องชั่งใจนะครับว่าคนที่เราจีบอยู่ อยู่ในวันนี้เป็นคนที่เราชอบกันจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ก็พยายามทำใจตั้งสติดีๆแล้วกันนะครับในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่เดอะเฮดแพนคือไพ่พระแสดงว่าวันนี้สุขภาพยังดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ก็หายห่วงในแง่ของสุขภาพได้นะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลขห้าสิบสองนะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขแปดสิบเอ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งจะเป็นหมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับ ห้าสิบสอง แปดสิบเอ็ด แล้วก็เจ็ดสิบแปดเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่เราชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้และเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้นะครับ ดวงที่ทายไปก็ถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ เพราะฉะนั้นพยายาม ก็พยายามปรับชั่งใจในการใช้ด้วยนะครับแต่ถ้าใช้ดวงท่านตรงจริงๆก็สามารถทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะครับตามรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้แล้วด้วยนะครับและยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมก็มีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับคลิปเจาะทุกเที่ยงคืนนะครับ ก็สามารถที่จะ รอถ้าท่านที่กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งไว้ก็สามารถที่จะ มีคำมีระบบ เมสเสจเตือนจากทางด้านระบบขึ้นมาแล้วนะครับว่าคลิปออกใหม่ออกแล้วนะครับ ดังนั้นก็ขอให้พรให้ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังในวันนี้นะครับประสบความสำเร็จทางการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงเราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ